ครอบครัวแตกแยก ครอบครัวมีปัญหา เป็นเด็กหัวร้อน เป็นเด็กติดเกม สวัสดีครับ ชื่อฟลุ๊คนะครับ สุพนัทมาเพิงนะครับ ชีวิตก่อนที่จะมาเชื่อพระเยซูคริสต์นะครับ เป็นคนโลกส่วนตัวสูง ครอบครัวแตกแยก ครอบครัวมีปัญหา เป็นเด็กหัวร้อน เป็นเด็กติดเกม เป็นเด็กชอบอยู่คนเดียว แล้วก็ไม่ ใส่ใจคนอื่น ใส่ใจแต่ตัวเอง จุดเปลี่ยนของชีวิตของผมนะครับ มีคนในไลน์มาแบ่งปันข่าวประเสริฐพระเยซูคริสต์ให้ฟัง ทำให้รู้ความจริง พระเจ้ามีจริง พระเจ้ารักผม และพระเจ้าพร้อมจะช่วยเหลือปัญหาของผม ทำให้ผมมีใจที่รักคนอื่นมากขึ้น ใส่ใจคนอื่นมากขึ้น รักครอบครัว ทำให้ผมไม่ติดเกม ทำให้ผมไม่อยากอยู่คนเดียว อยากไปโบสถ์ อยากไปหาคนอื่นมากขึ้น และพระเจ้าก็เติมเต็มเรื่องครอบครัว ทำให้ผมมีภรรยาที่น่ารัก และพระเจ้าก็ประทานของขวัญอันล้ำค่าให้กับผม คือการมีลูกสาวครับ แล้วก็ขอขอบคุณพระเยซูคริสต์นะครับ
The highest King would welcome me. I was lost, but he brought me in. Oh, his love for me.